คนมาให้ฟังกัน ซึ่งก็หวังว่ากำลังใจนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกดีและลุกขึ้นมาต่อสู้ค่ะ
ขอให้สู้ๆแล้วกันนะคะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยสามัคคีกันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ในเวลายากลำบากแบบนี้คือถ้ายังเอ่อยัง ยังโกรธกันยังเรียกอะไรอ่ะไม่สื่อสารหรือว่ายังไม่สามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะยิ่งจะทำให้สถานการณ์มันมันเลวร้ายลงไปนะคะ ก็ ยังไงก็สู้ๆแล้วก็รักกันมากๆนะคะ
คืออย่าเพิ่งท้อแท้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าเพิ่งห่วงทรัพย์สินให้ห่วงชีวิตไว้ก่อนค่ะเพราะยังไงเนี่ยทรัพย์สินเราหาไม่ได้เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยยังไงก็เรียกว่าน้ำใจของคนไทยทุกคนเนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วยังไงเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วอยากให้คนไทยทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็รวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ
ก็คือเข้าใจค่ะว่าว่าเครียดว่าท้ออะไรเงี้ยมันไม่แปลกถ้าขวัญเป็นอย่างนั้นขวัญก็คงคิดเหมือนกันแต่ว่าอยากให้คิดว่า ไม่ได้สู้คนเดียวยังไงตอนนี้เราทั้งคนเราทุกคนทั่วทั้งประเทศเนี่ยพยายามช่วยทุกคนอยู่ค่ะพยายามเก็บข้าวเก็บของพยายามรับบริจาคพยายามแพ็คของทั้งอุปโภคทั้งบริโภคทั้งส้วมด้วยอะไรเงี้ยพยายามส่งไปให้แล้วก็ยังไงฟ้าหลังฝนยังมีค่ะก็ เป็นกำลังใจสู้เพื่อวันข้างหน้านะคืออุปสรรคในวันนี้ไม่เป็นไรเราจะได้เข้มแข็งเราจะได้แข็งแกร่งเชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้ค่ะ
ค่ะยังไงก็เราชาวไทยทุกคนนะคะ ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยหญิงคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงเดือดร้อนมากๆแล้วก็พวกเราเนี่ยกำลังร่วมมือร่วมใจกันไปช่วยเหลือทุกๆคนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าแบบเฮ้ยบ้านเราแบบน้ำท่วมมันไม่ไหวแล้ว ต้องคิดพยายามคิดว่าแบบพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง คิดว่าคนอื่นเนี่ยอีกเยอะที่แบบมีปัญหาเจอปัญหาหนักกว่าเรานะคะยังไงก็ฝากถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมก็พวกเราอยู่ทางนี้ก็อยากจะ ทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็เท่าทำทุกอย่างเท่าที่พวกเราสามารถทำได้นะครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบภัยนะครับ ก็สู้ๆครับผม
ก็อยากให้คนที่ประสบภัยนะครับใจเย็นๆแล้วก็มีสติมากๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนที่ไม่ได้ประสบภัยเนี่ยก็กำลังจะช่วยเหลือพวกคุณเต็มที่นะครับ อยากให้ใช้สติมากๆ แล้วก็ อดทนหน่อยครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม
อยากจะส่งรอยยิ้มส่งใจดีๆ ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนที่เดือดร้อนนะครับว่าไม่ต้องห่วง พวกเราเป็นกองหลังกองหนุนเต็มที่เต็มอัตราศึกครับ ทะเลใจของพวกเราเนี่ยส่งไปดับทะเลน้ำท่วมให้ได้ นะฮะไม่ต้องห่วงจริง ๆนะครับ จริง ๆนะครับ ใจเย็นนิดนึงอดทนหน่อยนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะส่งผ่านไปให้ถึงมือทุกคนนะครับ
ตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะรวมทั้งชาติกับพี่แท่งด้วยเนี่ยก็มาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าเราก็จะพยายามช่วยเหลือ ทุกคนให้มากที่สุดไทยช่วยไทยเนี่ยแหละค่ะ
เปาก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆจังหวัดนะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะเปาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ร้ายๆก็จะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะก็ขอร่วมเป็นกำลังใจนะคะให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆคนค่ะก็มีสติไว้และกันอดทนไว้นะคะแล้วก็ อะไรที่เราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในเวลานี้มีน้ำใจซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะแพนเชื่อว่า เราได้จะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างนะคะโรสเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนลำบากเท่าๆกันละแวกรอบๆรอบๆของคนที่น้ำท่วมเนี่ยคือทุกคนไม่มีใครสบายไปกว่าใครเพราะฉะนั้น อย่าเอาเปรียบกันนะคะขอให้ทุกคนรักกันแล้วก็โรสเชื่อว่ามันจะเป็นภาพที่น่าดูมากแล้วก็มันจะทำให้ พวกเราอยู่อย่างมีความสุขขึ้นมาแม้จะประสบปัญหากันหนักหนาแค่ไหนก็ตามค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกๆคนนะครับผมสู้ๆครับผมเพราะว่าคือ อย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วครับเพราะงั้นสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือเราสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแก้ไขปัญหาก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาให้ออกมาอย่างดีที่สุดครับเพราะว่าคือไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่ให้กำลังใจคือเราจะเห็นได้อย่างมากมายจากทุกๆคนเราเห็นตามข่าวหรือเห็นตามแคมเปญที่จัดต่างๆทุกคนคนไทยทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยอยากให้ผู้ผู้ที่ประสบภัยทุกคนเนี่ยสู้ครับแล้วก็ หลังจากเราผ่านพ้นเรื่องนี้ไปเราจะเข้มแข็งขึ้นแล้วเราจะเจออะไรกับสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนครับก็สู้ๆครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ คือสสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวจริงๆเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่ามันว่ามัน ว่ามันหดหู่แล้วก็มันเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าภาพที่ที่ก็เห็นในตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยออกมาร่วมมือร่วมใจกันคนละไม้คนละมือช่วยเหลือพี่ๆน้องๆที่ประสบภัยน้ำท่วมกัน ซึ่งภาพเหล่านี้มันจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วเป็นน้ำใจที่คงอยู่ตลอดไปในภาวะที่น้ำลดลงเนี่ยแต่ภาพคนไทยรักกันและออกมาช่วยเหลือกันน้ำใจดีๆแบบนี้จะไม่มีวันหมดไปยังไงก็อดทนสู้ๆแล้วก็ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันละกันค่ะ